สบายกรุ๊ปกระจายโอกาสส่งต่อความสบายธุรกิจแฟรนไชส์สบาย ดอท คอม
ประมาณสักสิบถ้วยครับ ยี่สิบครับ
สี่สิบถ้วยค่ะ ประมาณสามสิบถ้วยค่ะ
กลับเข้าสู่การแข่งขันในศึกดวลบะหมี่แห้งเป็ดในธีมนัดเป็ดที่ยุทธภูมิชายสี่บะหมี่เกี๊ยวของทั้งสามคนกันอีกรอบแล้วล่ะครับและครั้งนี้ก็ถึงเวลาของโจทย์เซอร์ไพรส์ได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์กันเรียบร้อยแล้วครับสำหรับทั้งสามคนของเราคนแรกคุณเอสโซได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์มาเป็นพ่อค้าหน้าเป็ดแน่นอนครับว่าคุณเอสโซได้เกมนี้คุณเอสโซก็จะต้องออกจากการแข่งขันไปทำอาหารให้พิธีกรของเราได้กินทั้งสองเมนูนั่นก็คือบะหมี่แห้งเป็ดและข้าวหน้าเป็ดนั่นเองยังไงก็ค่อยๆทำนะครับทำไม่ได้ตรงไหนก็ถามพี่เขาที่คอยดูแลอยู่ข้างๆนี้ได้เลยครับคุณเอสโซ
เอสโซสงสัยได้ถามพี่เลยนะนั่นแหละเอาเลย
โอ้โหดูดิเธอ
สามนาทีเท่านั้น
เธอคล่องแคล่วนะพี่พีท
เอาใส่บะหมี่ก่อนเฮ้ยเอาว่า
อันนี้ดูดูดู
อ่าใส่ผัก
อืมเน้นผักเน้นผักไอ้ย่า
ใส่ผักอ่า อันนี้เน้นเน้นผักว่ะ
ไอ้
ร้านนี้เน้นผัก
โอ้ใส่คีน
อ่าเอามาใส่ด้วยถามอะไรต่อคะน้ำราดเป็ดใส่แค่ไหนคะหนึ่งตะบวยเหลือสองนาทีครับ
อันไหนต่อคะ ใส่เยอะไหม
เหลือสองนาทีนะครับ
เฮ้ยไม่ยากดูสิ
เฮ้ยเฮ้ยเขา
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โห
โหเสร็จไปหนึ่งชามนะเช็คด้วยนะฮะพี่ถ้าขั้นตอนไหนผิดพี่ไม่ให้ผ่านนะถ้าขั้นตอนไหนผิดพี่ไม่ให้เขาผ่านเลยนะอ่าต้องให้เขาทำถูกทั้งขั้นตอนนะพี่
แล้วต่อไป แตงกวา แล้วต่อไปค่ะ ประมาณกี่ชิ้นคะ
เอาเป็ดวาง อ่าวางมาสักสี่ถึงห้าชิ้นเหลือนาทีเดียวครับ
โซ่มา
เหลือนาทีเดียวครับสี่ห้าชิ้นจัดสวยๆนะครับ
เรียงไป เรียงไป อ่าโอ้โห
สวยๆนะฮะ
นี่แม่ค้าโอ้โห
อ่าสวยๆนะ
เยอะไหมคะกระบวยหนึ่ง
เหลือสามสิบวินาทีครับ
ได้ค่ะ
ไป เออ
เหลือสามสิบวินาทีนะฮะ
ไอ้สิ่งนิดนึงให้ข้าวเปียกๆหน่อยเผื่อลูกค้าชอบแฉะแฉะ
เป็นไงฮะ สิบวิสุดท้าย
ขิงดองอยู่ไหนขิง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เก้า
ดอง
คิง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 
แปด
ขิงมาขิง
เจ็ด หก ห้า
เรียบร้อยค่ะ
สี่อ่าหยุดเวลาไว้ก่อนนะ
อ่า
เป็นไงครับพี่ลูกศิษย์พี่เป็นไงบ้าง
โอเค
อันนี้ถือว่าเป็นไงครับจัดดีไหมฮะถือว่าสวยงามนะ
เอาโห
คนที่สองคุณแฮชได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์มาเป็นสั่งปุ๊บส่งปั๊บเกมนี้คุณแฮชเนี่ยจะต้องจัดส่งผลิตภัณฑ์ชายสี่โกตามออเดอร์จากพิธีกรของเราโดยที่จะอ่านให้คุณแฮชฟังเพียงแค่ครั้งเดียวและจะต้องจำออเดอร์ทั้งหมดให้ได้แต่ความยากคือเป็นชาวต่างชาติเนี่ยสิครับจะอ่านภาษาไทยออกไหมล่ะเนี่ย
เริ่มนะ
ครับเริ่มเลย
ออเดอร์แรกครับผมเป็ดย่างแช่แข็งชายสี่โกครับเกี๊ยวกุ้งเก้าสิบห้าคำชายสี่โกแผ่นเกี๊ยวซ่าพันกรัมชายสี่โกน้ำราดเป็ดแล้วก็ซอสเปรี้ยวหวานครับ
โอเค ครับ โอเค โอเค
ไป
ไป
ไปเลย
เดี๋ยวจะยิ้มถูกไหมเนี่ยเอ้ย
อ่าเป็ดย่าง
เกี๊ยวซ่าก็มีเนาะพี่
นี่ไง
เกี๊ยวซ่าพันกรัม
ใส่นั่นอะไร
ใส่ซิโก้ก็มีแหละพี่มี
เช็คทีเดียวครับ
อันนี้ก็จะเป็นพริกไทยป่นนะไม่มีฮะอันนี้ไม่มีฮะ
เออ อะไรอะไรดูดีดูดีดิ
อะไรมันอยู่ไหนนะนี่ไงน้ำซอสนะครับผมสำหรับเป็ดนั่นเองนะฮะ
เออเอาให้ถูกออเดอร์นะแฮท
อ่าห้าอย่างนะห้าอย่างนะ
ถ้าไทยเพิ่มก็ก็ถือว่าเป็นของแถมเนาะใช่ป่ะ
สองลองเช็คของ
มาดูสิ
ช่วยกันเช็คครับพี่ช่วยกันเช็คครับพี่
อ่าเป็ดย่างชายสี่โกมีไหม
อ่านี่เป็ดย่างอันนี้เลย
เป็ดย่างแช่แข็งมีนะเกี๊ยวกุ้งก็สิบห้า
นี่
โอเค
กรัม
เกี๊ยวกุ้ง
อ่ามี
อ่ามีฮะ
โอเค
แผ่นเกี๊ยว ซ่าพันกรัม
แผ่นเกี๊ยวซ่าชายสี่โก
โอเค
หนึ่งพันกรัม
แล้วก็น้ำราดเป็ดครับ
เอามีฮะนี่
ซอสเปรี้ยวหวานมีไหม
นี่ซอสเปรี้ยวหวาน
ซอสเปรี้ยวหวาน
โอเค
ถูกต้องอ้าว
ออเดอร์แรกสำเร็จนะครับผมอ่าสองไปเคลียร์ของที่วางก่อนเดี๋ยวให้เขาจำใหม่ส่วนออเดอร์ที่สองจำนะเส้นบะหมี่ชายสี่โกพันกรัม
โอเค มามามา
โอเค
ลูกชิ้นปิ้งหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม
ได้
บะหมี่หยกเกี๊ยวกุ้งไรเบอรี่สองร้อยเก้าสิบกรัมชายสี่โก
ได้
ซอสรสท็อปแล้วก็พริกน้ำส้มครับ
อันนี้คือตั้งใจมาแกล้งฝรั่งใช่ไหมพี่เรารู้เลยเรารู้เลยทีมงานเตรียมมาเลยอะพี่ จริง
เฮ้ยอะไรใช่ไหม
ไม่รู้ใส่ไปก่อน
ลองดูดิ
โหโคตรยากว่ะอันนี้ก็มีแน่นอนครับทุกคน
เอ้ย
ลูกชิ้นลูกชิ้นด้วยอ่ะ
อายะ
ลูกชิ้นที่รักของเรานั่นเอง
อ่า
เช็คมาเช็คก่อน
เอา
อ่ามาเช็ค
นะพี่
มาดูมาลองดู
ก่อน อ่าสองเช็คครับเส้นบะหมี่ชายสี่โกครับ
มา นี่เส้นบะหมี่หนึ่งพันมิลลิกรัม
โอเคเอาออกได้เลย
อ่ามา
ลูกชิ้นปิ้งร้อยห้าสิบกรัมครับ
นี่เลย
โอเคเอาออกได้บะหมี่หยกเกี๊ยวกุ้งไรเบอรี่สองร้อยเก้าสิบกรัม
อ่า
เฮ้ยนี่นี่ไง
ชายสี่โก ใช่ป่ะ
ใช่ไหม
โอเคถูกต้องครับซอสรสท็อป
โอเค นี่
ซอสรสท็อปเปล่า
ซอสต้มยำโบราณ
ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย
พริกน้ำส้มครับ
พริกน้ำส้มอันนี้
โอเคผิดอันหนึ่งครับ
ผิดหนึ่งอันไป
ซอสรสท็อปครับ
ไปเปลี่ยนมาแล้วนะ
อันไหนซอสรสท็อปอันเดียวอันเดียว
เออ
น้ำปลาแท้อันนี้ไม่ใช่เลย
เออ
อุ้ยอ่านได้ด้วยโคตร
นะครับ
อุ้ยอ่านภาษา
เก่งเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไทย
รถท็อป
เอ้ย
พี่เราเจอแล้วเนี่ย
ซอสรสท็อปถูกต้องโอโอเค
ใช่ไหม
ออเดอร์สุดท้ายตอนนี้เหลือนาทีเดียวนะ
โอเคครับ
แผ่นเกี๊ยวไรเบอรี่ห้าร้อยกรัมชายสี่โกผงน้ำราดข้าวหมูแดงสองร้อยสามสิบกรัม
ครับ
ลูกชิ้นปิ้งหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็ซอสต้มยำโบราณแล้วก็พริกไทยชายสี่ครับ
ห้าอย่างพอดี
มาเลยครับ
ไปเลย
ไป let's go
จัดไป
ไป
นี่ไง
พริกไทย
เอ้ย
หนึ่ง
นี่จำ
เฮ้ยเฮ้ยอันนั้นหยิบไปหรือยังอันนั้นหยิบไปหรือยัง
ใช่เปล่า แผ่นเกี๊ยวซ่าเหรอจำไม่ได้เว้ยโหโคตรยากนะครับทุกคนมาครับมาครับ
เออ ได้กี่อย่างแล้ว
สี่อย่างครับ
สี่อย่าง
นี่เปล่าครับพี่ที่สั่งไว้หรือเปล่าแผ่นเกี๊ยวมาไปไป
อันนี้อะไรฮะ ลองเช็คไหม อ่าเอาลองดูอ่า
เอามามาดูออเดอร์ครบไหม
ไปเราเช็คก่อนเช็คก่อนนะพี่มาเลยฮะ
แผ่นเกี๊ยวไรเบอรี่ห้าร้อยกรัม
อันนี้ถูกต้อง
อ่าผงน้ำราดข้าวหมูแดงสองร้อยสามสิบกรัม
yes
ถูกต้องฮะ
อ่าถูกต้องลูกชิ้นปิ้งหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม
นี่เลยลูกชิ้นปิ้งอ่าโอเค
เดี๋ยวก่อนจะหมดเวลานะ ซอสต้มยำโบราณ
ซอสต้มยำโบราณไม่มี
อ่าพริกไทยไทยสี่
พริกไทยไทยถูกนี่อันนี้
อ่าถูกต้องผิดอันเดียวครับซอสต้มยำโบราณเร็วเร็วสิบ
อ่าพี่อันเดียว
ไปไปไป
ไปเก้า แปด
ซอสต้มยำโบราณ
เจ็ด
พี่
อยู่ในถุง
หก
ใจเย็นใจเย็น
หรือเปล่า
สองหนึ่งใช่ไหมถ้าไม่ใช่คือโดนหักแต้มนะ
โดนยึดเลยนะชายสี่ซอสต้มยำโบราณเน่
โอเค
อันนี้ถูกต้องใช่ไหมเอ้
โอ้โห
ย
สุดยอดว่ะ
เฮ้ย
ไม่โดนไม่โดนใช่ไหมพี่
เอาละครับทำภารกิจหลักก่อนเลยสุดยอดมาก
ไม่โดนไม่โดน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้สุดยอดฮะ
ส่วนคนสุดท้ายครับคุณเอ็มได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์มาเป็นครอบครัวชายสี่โดยกติกาของเกมนี้คือคุณเอ็มเนี่ยจะต้องตักไข่ในบ่อแค่นั้นเลยครับแต่ว่าความยากก็คือในไข่จะมีเมนูอาหารแปลกๆรวมอยู่กับเมนูชายสี่บะหมี่เกี๊ยวและคุณเอ็มจะต้องตักให้โดนแค่เมนูของชายสี่ให้ได้ทั้งหมดสิบเมนูเท่านั้นความยากของเกมนี้ก็คือในบ่อเนี่ยมันเยอะซะเหลือเกินจะตักยังไงให้โดนล่ะครับเนี่ยยังไงก็ขอเอาใจช่วยกันแล้วกันครับ
ถ้าพร้อมเริ่มครับสามนาทีนะ
มา ทีละทีละใบทีละใบ
ทีละใบทีละใบ อ่ะ
อ่ามาพี่วิทย์ใช่ไหมเมนูของชายสี่ดูสิ
นี่คือผัดผักบุ้งลอยฟ้า
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ตัดต่อเลยครับ
มาจากนี่ร้านข้าวต้มหรือเปล่าโต้รุ่งหรือเปล่า
ใช่นะปลาช่อนแปะยิ้มครับ
ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยครับ
ปลาช่อนแปะยิ้มนี่มันเมนูตรุษจีนมั้ง
เฮ้ยเมนูใหม่มาจากไหนวะเนี่ย
ไป
มา
เสือร้องไห้เส้นใหญ่ผัดซีอุยครับ
หนักกว่าเดิมอีกครับ
เฮ้ยมีแต่ผัดซีอิ๊วนี่ผัดซีอุยเฮ้ยนี่เอ็มยังไม่ได้เลยนะเวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ประหนึ่งอันนี้ แนะนำครับทำบุญบ้างครับ
ยังไม่ได้เลย
ข้าวผัดวันประกันพรุ่งครับ
ดูหน้าเซ็งหน้าเซ็งจ้ะ
บะหมี่หมูสับต้มยำโบราณ
ใช่ไหม
ไม่น่าใช่
เฮ้ยใช่ไหมดูดีๆ
บะหมี่หมูสับต้มยำโบราณ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าใช่เอาเลยหนึ่งแล้ว
ไปเร็วเร็วเร็วต่อเลย
หนึ่งแล้วนะ
ข้าวหมูกรอบ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคมาแล้วรัวๆแล้วถึงเวลาแล้วเปล่าไข่จะหมดแล้ว มาแล้วสองสามอ่ะมาไหมข้าวหน้าเป็ดหมูแดง
ใช่ครับ
สามแล้วสามแล้ว
แปลว่าสั่งบ่อยนะ
แล้ว มาแล้วสามแล้วกุ้งแช่น้ำปลา
ไม่ใช่
สามอยู่นะ
เราต้องอกหักไปกินอ่ะแช่น้ำปลาเฮ้ย
บะหมี่หมูแดงลูกชิ้น
ใช่ครับ
สี่แล้วสี่แล้ว
มา
เหลือนาทีเดียว
เฮ้ยตายแล้ว
กระเพาะปลาฉลามหัวค้อน
ไม่ใช่ครับ
เกี๊ยวน้ำหมูแดง
ใช่ครับ
อ่า
โอเคโดดเด่นโดดเด่น
บะหมี่หมูแดงครับ
ใช่ครับ
หกครับหกครับหกหกแล้วครับหกแล้วครับมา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 ปลาตะเพียนทอดน้ำปลา
ไม่ใช่ครับ
ไปหกอยู่หกอยู่
มานี่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยบะหมี่หมูแดงหมูกรอบใช่ไหม
ใช่ครับ
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้วเอาไปไปไป
นี่อะไรเนี่ย เส้นเล็กหมูแดง
ใช่ครับ
แปดแปดเหลือสอง
โอ้ยรัวเลยมา
เล้งแซ่บ
ใช่ครับ
โอเค
มาขอให้ใช่นะขอให้ใช่นะ
สาธุ
เฮ้ยข้าวหมูกรอบ
ใช่ครับผม
โอเคไป
ไปเอาไปต่อครับเฉียดผมว่าสามวินาที
คือจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าทีมงานเขาตั้งใจแกล้งแฮท ก็คือเขาเห็นว่าแฮทเป็นฝรั่งใช่ปะเขาก็ไม่ได้รู้ว่าแฮทเป็นฝรั่งไทยแท้ๆไม่ใช่ฝรั่งปกตินะเว้ยเฮ้ยอ่านไทยได้นะครับพอจะรู้เรื่องอยู่เด้อ
ก็คือเขาให้ทำข้าวหน้าเป็ดหนึ่งค่ะแล้วก็บะหมี่แห้งเป็ดหนึ่งค่ะ
ยากไหม
ไม่ยากค่ะง่ายๆเพราะว่า มีพี่เขาช่วยสอนค่ะ
ก็เขาจะให้แบบคนลูกลูกไข่ครับแล้วเพื่อจะเปิดดูว่า เมนูนั้นเป็นเมนูของชายสี่หรือเปล่า มันก็ยากตรงที่เรา ต้อง ค้นหาแบบ มันมีทั้งหมดเป็นเป็นร้อยๆลูกครับมันยากตรงนี้
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้การแข่งขันนะฮะเกินครึ่งทางไปแล้วลูกพี่อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังกันหน่อยดีกว่าว่าเฮ้ยตอนนี้พวกเขาเป็นยังไงกันบ้าง
ครับไปดูกันฮะ
มา
มาเอสโซก่อน
โอ้โหผ่าสับนี่ยังไม่หยุดกินเลยเป็นยังไงแล้ว
เครื่องแรงไม่หยุดครึ่งทางแล้วรู้สึกไงบ้าง
ครึ่งกระเพาะ
โอ้โหวางแผนดีครึ่งทางครึ่งกระเพาะ
ครับผม
ขออนุญาตแต่ว่าได้เยอะ นะอันนี้วางแผนกันดีๆนะ
ได้
เพราะยังเหลืออีกตั้งครึ่งหนึ่ง นะฮะสู้ๆนะ
ได้
มีใครอยากจะฝากบอกคนอื่นไหม
ระวังฉันไว้ให้ดี
ระวังฉัน ไปคนต่อไปกันบ้าง
เดี๋ยวฉันจะพุ่งให้เลย
มา
นี่
มาต่อต่อ
มาหารูปหล่อของเรา
เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ใช่ไหมพี่คือยังไหวอยู่ฮะรู้สึกว่ากินไปกี่ถ้วยไม่รู้เลยเราเน้นกินไปเรื่อยๆครับพี่ของอร่อยมันก็ยิงนี่แหละครับพี่
ยอดว่ะโอเคสู้ๆนะเหลือครึ่งทางนะ
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
มา
ถึงมา
หนุ่มเมืองกาญนายะ
ครึ่งทางแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ยังได้อยู่ครับผม
ยังได้อยู่
ได้อีกสักห้าสิบชามได้ไหม
เกินไปครับ
พี่เขาบอกเกินกว่านั้นก็ยังไหว
ไม่ใช่เขาบอกเกินไป แต่ยังเหลือตั้งครึ่งทางนะเราไม่ต้องแบบรีบขนาดนั้น
เรื่อยๆ
เดี๋ยวค่อยไปใส่สุดตอนสิบนาที
ใช่ครับ
สู้ๆนะฮะเอาใจช่วยครับ
ทั้งสามคนผ่านภารกิจไปได้อย่างราบรื่นถึงจะทุลักทุเลกันหน่อยก็เถอะแต่ว่าทั้งสามก็กินกันได้เยอะมากจริงๆครับโดยเฉพาะคุณแฮชฝรั่งหัวใจไทยของเรานี่แหละครับจ้วงแบบหยุดไม่อยู่จริงๆแต่อีกสองคนก็ไม่ธรรมดาครับถึงแม้ว่าบางคนจะดูแผ่วๆลงบ้างแต่ก็อาจจะตุนตั้งแต่แรกมาเยอะแล้วยังไงในช่วงสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนเร่งการกินขึ้นมาอีกแล้วกันครับและใครที่จะได้เป็นแชมป์ในศึกดวลบะหมี่แห้งเป็ดประจำยุทธภูมิชายสี่บะหมี่เกี๊ยวก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันช่วงหน้าครับ